เป็นการพิเศษเลย
นั่นไงพี่ก้อยสับขาหลอก แล้วแล้วมันเด็กไปไหนกันหมดเนี่ยงง เออก็เลยเก็บข้อมูล น้ำคิดว่าใครสอนน้ำ
คนนี้
นั่นไง
มีหน้านั่งเงียบเลย
ไม่ใช่ค่ะมันปวดอยู่หนูก็ปวดหัวแล้วปวดแต่ปวดตรงนี้ขึ้นมาตรง
พอรู้ว่ารู้ว่าคุณฮิตมาปวดหัวเลยเหรอ
ปวดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ไม่เคยเป็นเลยค่ะก็เลยแบบ
พี่หนึ่งเอาน้ำสีอะไร
แปลก
สีนี้ไหม
ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
คุณได้ยินหนูบ่นอะไรอะคุณบ่นเนี่ย
นี่ของ
ค่ะแล้วมันตันจมูกด้วยแล้วมีน้ำมูก
แต่ช่วงนี้มันอาจจะแพ้อากาศ
อ่ะงั้นเอาสีเขียวมาลด เอาสีเขียวมานี่
สีเขียวด้วย
ไม่ยกตู้มาเลยเหรอพี่พี
พี่อ่ะให้พี่ต้อง
ครูไม่เอาครูไม่เอา เพราะว่าครูต้องคาเฟอีนเท่านั้น ต้องการคาเฟอีนเท่านั้น
เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ทายกันในใจนะว่าจะได้ใคร
วันนี้ค่อยมีธีม
โอ้ร้องเพลงนี้ให้เลย
มันอย่างเงี้ย
พี่หนึ่งกำลังงงว่าครูกับนักเรียนนี่เขารักกันหรือเปล่าสรุป
น้ำก็บ่นว่าอยากเรียนคุณนิดอยู่ครับ
โดนแน่แล้วคุณยาวแล้วคุณแบบนี้นะ
นะ
เอาเดินมาตรงนี้
ภูมิได้เพลง Home ในเวอร์ชั่นของ Ruben Studdard